ความหมายแท้จริงของโดดเดี่ยว คำว่าโดดเดี่ยวที่เราพูดกันในทางโลก มักจะตีความเป็นว่า ความเหงา ความไร้คนอยู่ข้างๆ แต่ในทางธรรมะ โดดเดี่ยวไม่ใช่ความเหงา แต่หมายถึงการอยู่กับตนเองอย่างมีสติ รู้จักใจของตนเอง และไม่หลงไปตามสิ่งเร้าภายนอก ความโดดเดี่ยวในทางธรรมะ คือการที่เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาความสุขจากคนอื่น สิ่งอื่น หรือสถานการณ์ภายนอกมากเกินไป ทำไมความโดดเดี่ยวจึงถือว่าเป็นบุญใหญ่ หนึ่ง บุญจากการได้เห็นตนเองแท้จริง เวลาที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คน เสียงพูดคุย ความสัมพันธ์ หรือสิ่งเร้ารอบกาย มันจะมีสิ่งที่ดึงใจเราออกไปภายนอกเสมอ ทำให้เราลืมมองเข้าข้างใน แต่เมื่ออยู่เงียบๆ อยู่ลำพัง ความคิดความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายใน จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นอย่างชัดเจน นี่คือโอกาสทองที่จะได้เรียนรู้ตนเอง เห็นทั้งกิเลส ความกลัว ความอยาก และแม้แต่ความสงบอันลึกซึ้ง บุญจากการไม่สร้างบาปใหม่ การอยู่กับคนมาก โอกาสที่จะผิดใจกัน การทะเลาะเบาะแว้ง การนินทา อิจฉา หรือเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มักจะเกิดขึ้นได้ง่าย แม้เพียงการพูดพลั้งเผลอไปคำเดียว ก็อาจทำให้คนอื่นเจ็บใจ แต่เมื่อเราอยู่โดดเดี่ยว เราไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร ไม่ต้องทำบาปเพิ่ม ใจเราจึงเบาสบาย บุญจากการพัฒนาสมาธิและปัญญา ความเงียบ ความว่างจากผู้คนทำให้เรามีเวลาฝึกสมาธิได้ง่ายขึ้น เมื่อจิตไม่ถูกรบกวนจากสิ่งภายนอก จิตก็มีโอกาสรวมเป็นหนึ่ง เกิดความสงบที่แท้จริง และจากความสงบนี้เองที่ปัญญาจะเกิดขึ้น มองเห็นความจริงของชีวิตชัดเจนขึ้น บุญจากการฝึกความไม่ยึดติด การอยู่ลำพังเป็นการฝึกใจให้รู้จักพอใจในตนเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาชม ไม่ต้องรอให้ใครมาสนับสนุน ไม่ต้องรอให้ใครมาอยู่เคียงข้าง ความสุขจึงไม่ผูกติดกับสิ่งภายนอก ยิ่งใจเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นมากเท่าใด ใจก็ยิ่งใกล้ความพ้นทุกข์ บุญจากความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต สุดท้ายแล้ว มนุษย์ทุกคนต้องโดดเดี่ยวอยู่ดี แม้จะมีคนรัก ครอบครัว เพื่อนฝูง แต่เมื่อถึงเวลาตาย เราต้องเดินคนเดียว ไม่มีใครเดินแทนเราได้ การฝึกอยู่โดดเดี่ยวตั้งแต่วันนี้ จึงเป็นการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับความจริงอันยิ่งใหญ่ของชีวิต
โยมทั้งหลาย ในชีวิตของคนเรา บางครั้งก็ต้องพบเจอกับความเงียบ ความว่าง และความโดดเดี่ยว หลายคนพออยู่คนเดียวก็รู้สึกเหงา รู้สึกไม่มีคุณค่า รู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรไป แต่ในทางพระพุทธศาสนา ความโดดเดี่ยวนั้นมิใช่เรื่องน่ากลัว ตรงกันข้าม พระพุทธองค์กลับตรัสสรรเสริญว่า เอกาโย คุโน คุณธรรมอันประเสริฐ คือการอยู่ผู้เดียว การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากสังคม แต่หมายถึงการที่ใจเราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วิ่งตามสิ่งยั่วยุ ไม่ต้องพึ่งพาความสุขจากผู้อื่น หรือสิ่งภายนอก การอยู่ลำพังอย่างสงบ จึงกลายเป็นบุญใหญ่ เพราะมันเปิดโอกาสให้เราได้ทำสิ่งสำคัญ ห้า ประการ หนึ่ง เราได้เห็นตัวเองแท้จริง เมื่ออยู่ท่ามกลางความเงียบ เราจะเห็นความคิด ความปรุงแต่ง ความอยาก ความกลัว ทั้งหมดที่เคยซ่อนอยู่ในใจ มันค่อยๆโผล่ขึ้นมาให้เรารู้ทัน นี่คือหนทางแห่งปัญญา สอง เราไม่สร้างบาปเพิ่ม อยู่กับคนมากย่อมมีการขัดแย้ง นินทา อิจฉา เบียดเบียน แต่เมื่ออยู่เงียบๆ โอกาสทำบาปก็ลดลง ใจเราจึงเบาสบาย สาม ใจมีสมาธิและปัญญา ความเงียบช่วยให้จิตรวมเป็นหนึ่ง ความสงบนั้นเองเป็นรากฐานแห่งปัญญา เห็นความจริงของชีวิตอย่างแจ่มชัด สี่ ฝึกความไม่ยึดติด ผู้ที่อยู่ลำพังได้อย่างสงบ คือผู้ที่ไม่ต้องคอยพึ่งคนอื่น ให้มาทำให้ตนสุข ความสุขจึงตั้งอยู่บนความพอใจภายใน ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งภายนอก ห้า เข้าใจความจริงของชีวิต สุดท้ายแล้ว มนุษย์ทุกคนต้องเดินลำพังในวาระสุดท้าย แม้จะมีลูก มีเมีย มีเพื่อน มีญาติ ก็ช่วยเราได้เพียงชั่วคราว แต่เวลาตายไม่มีใครเดินแทนเราได้ การอยู่โดดเดี่ยวจึงเป็นการซ้อมใจให้พร้อมรับความจริงนี้ เพราะฉะนั้นโดดเดี่ยวในทางธรรม มิใช่ความทุกข์ แต่เป็นบุญใหญ่ เป็นประตูสู่ความอิสระ ความสงบ และปัญญา ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย อย่ากลัวความเงียบ อย่ากลัวความโดดเดี่ยว แต่จงใช้โอกาสนั้น เป็นกำไรชีวิต เป็นบุญของใจ ให้เราได้สัมผัสความสุขที่แท้จริงจากภายใน
เวลาที่เราพูดถึงคำว่าโดดเดี่ยว หลายคนใจสั่น เพราะกลัวการไม่มีใครอยู่ข้างๆ กลัวการอยู่คนเดียว แต่แท้จริงแล้ว ความโดดเดี่ยวนั้นคือกระจกเงา ที่ส่องให้เราเห็นชีวิตชัดขึ้น เมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คน เราอาจหัวเราะ สนุกสนาน แต่บางครั้ง หัวเราะไปก็ทุกข์ไป เพราะใจเราถูกโยงไว้กับสิ่งภายนอก เหมือนเรานั่งอยู่ในเรือที่คลื่นลมแรง จะสงบก็ไม่สงบจริง เพราะถูกกระทบตลอดเวลา แต่เมื่อเราได้อยู่เงียบๆเพียงลำพัง เหมือนเรือที่แล่นเข้าสู่สายน้ำสงบ คลื่นลมไม่มี ใจก็สงบ นิ่ง เห็นความจริงของน้ำชัดเจน เห็นเงาสะท้อนของท้องฟ้า นี่แหละคือคุณค่าแห่งความโดดเดี่ยว พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลย่อมเกิดเพียงลำพัง ตายเพียงลำพัง ต้องเวียนว่ายเพียงลำพัง และละไปเพียงลำพัง ไม่มีใครเดินแทนเราได้ สิ่งเดียวที่จะตามเราไปได้คือ บุญและบาป เพราะฉะนั้น ผู้ที่กล้าอยู่ลำพัง กล้าดูแลใจตนเอง กล้าสร้างบุญในความเงียบ กล้าพัฒนาสติปัญญาในความโดดเดี่ยว ย่อมเป็นผู้ที่เตรียมพร้อมสำหรับสัจธรรมของชีวิตอย่างแท้จริง ความเงียบคือเพื่อนแท้ของจิต คนทั้งหลายมักวิ่งหาความสุขจากสิ่งนอกตัว แต่ความสุขเหล่านั้น ชั่วคราว วันหนึ่งก็แตกดับหายไป แต่ผู้ที่อยู่กับความเงียบ อยู่กับความโดดเดี่ยวอย่างสงบ จะรู้จักความสุขที่ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา ไม่ต้องแย่งจากใคร โยมลองพิจารณา เวลานั่งเงียบๆคนเดียว ไม่มีมือถือ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีใครเรียกใช้ เราจะได้ยินเสียงหัวใจตนเอง เสียงความคิดที่เคยซ่อนอยู่ และเมื่อเรารู้จักเฝ้ามองมันด้วยสติ ใจจะค่อยๆเบา วาง และสงบ นี่คือบุญใหญ่ บุญที่ไม่ต้องไปวิ่งหาไกล บุญที่เกิดขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ด้วยใจที่อยู่กับตัวเอง
การอยู่คนเดียว บางคนเข้าใจว่าเป็นการหลีกหนี แต่แท้จริงแล้ว การอยู่ลำพังคือการเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิต อย่างตรงไปตรงมา เวลาที่เรามีผู้คนรายล้อม มีสิ่งให้ทำ มีงานให้ยุ่ง เรามักไม่ค่อยได้มองเข้าไปในใจ แต่พอเราอยู่เงียบๆ ใจเราจะเริ่มบอกความจริงออกมา เราจะได้เห็นทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่ซ่อนอยู่ภายใน และในขณะเดียวกัน เราก็จะได้เห็นความสงบ ความเย็น ความเบา ที่เรามักไม่เคยสัมผัส นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม พระอริยเจ้าทั้งหลาย จึงรักความสงัด รักการอยู่ผู้เดียว เพราะในความโดดเดี่ยว เขาได้เห็นความจริง ได้ปล่อยวาง และได้อิสระจากพันธนาการทางใจ โดดเดี่ยวไม่ได้แปลว่าเหงา เหงาคือการที่ใจยังวิ่งหาคนอื่น วิ่งหาสิ่งอื่นมาทำให้เราสุข แต่โดดเดี่ยวในทางธรรม คือการที่ใจพึ่งพาตนเองได้ อยู่กับปัจจุบันได้โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อเราอยู่กับความโดดเดี่ยว ใจเราก็จะเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองจริงๆ ไม่ใช่เพียงทางกาย แต่รวมถึงทางใจด้วย ความโดดเดี่ยวคือบทเรียนชีวิต โยมลองคิดดู ตอนที่เราเกิดมา เราก็เกิดมาคนเดียว ตอนที่เราจะจากโลกนี้ไป เราก็ไปเพียงลำพัง แม้วันนี้เราจะมีครอบครัว มีเพื่อน มีผู้คนมากมาย แต่วันสุดท้าย ไม่มีใครเดินไปกับเราได้ มีแต่บุญและบาปเท่านั้นที่ตามเราไป ดังนั้น ผู้ที่หัดอยู่ลำพังเป็น ผู้ที่หัดทำใจให้สงบในความเงียบได้ คือผู้ที่กำลังเตรียมตัวสำหรับความจริงในวันสุดท้าย อย่างสง่างาม
สรุป โดดเดี่ยวคือบุญใหญ่ เพราะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้อยู่กับตนเอง ได้เห็นตนเองแท้จริง ได้ลดบาป เพิ่มบุญ พัฒนาสติ สมาธิ และปัญญา อีกทั้งยังเป็นการฝึกใจไม่ให้ยึดติดกับสิ่งภายนอก เมื่อไม่ยึดติด ใจก็เป็นอิสระ และอิสระนั่นเองคือความสุขที่แท้จริง ดังนั้นผู้ที่อยู่กับความโดดเดี่ยวอย่างสงบได้ จะกลายเป็นผู้ที่มีบุญใหญ่ในใจ เพราะได้พบรสแห่งธรรม ซึ่งสูงกว่าความสุขใด ๆ ในโลก ความโดดเดี่ยวมิใช่สิ่งน่ากลัว แต่คือโอกาสอันล้ำค่าให้เราได้เรียนรู้ตนเอง ลดบาป เพิ่มบุญ พัฒนาสติสมาธิและสร้างปัญญา ใครที่อยู่กับความโดดเดี่ยวได้อย่างสงบ จะไม่มีคำว่าเหงา เพราะเขามีธรรมะเป็นเพื่อน ขอให้ทุกท่านจงหมั่นหาความเงียบให้ใจบ้าง อยู่กับความโดดเดี่ยวให้ได้ แล้วจะเห็นว่า แท้จริงแล้ว ความโดดเดี่ยวนั่นเอง คือบุญใหญ่ของชีวิต การอยู่โดดเดี่ยวจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมด้วยโอกาสที่จะรู้จักตัวเอง เต็มเปี่ยมด้วยโอกาสที่จะพัฒนาสติสมาธิ เต็มเปี่ยมด้วยโอกาสที่จะสัมผัสความสุขอันแท้จริงจากภายใน ผู้ที่อยู่กับความโดดเดี่ยวอย่างสงบได้ จึงนับว่าได้สร้างบุญใหญ่ในใจ เพราะบุญนี้ไม่ใช่เพียงการให้ ไม่ใช่เพียงการทำ แต่คือรู้จักตนเองและปล่อยวางตนเอง ขอให้ทุกท่านหมั่นหาความสงบเงียบให้แก่ใจบ้าง แล้วจะพบว่า ความโดดเดี่ยวที่แท้จริงนั้น คือประตูสู่ความพ้นทุกข์